จะใช้วิธีนี้อาจารย์ผสมสีไว้ให้แน่เลย นะว่าเป็นสีนั้น สีดำเพราะเราไม่มีหนวดใช่ไหม เพราะนั้นเราก็บอกว่าเนี่ยสีเนี่ยก็ของใน ในใครว่า สีของใครนะ
อาจารย์วสันต์
อาจารย์พระสันก็จะบอกเจ้าตัว ผมจะฉี่ออก เห็นไหมช่วยกันนะเราผสมนี่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดด้วยสีแค่นี้เท่านั้นนะ ทีนี้มันจะแห้งเร็วช้าใครมีที่เป่าผมวะ ต้องดำ ไม่ดำเท่าที่ควร เจ้านี่ก็ไม่ได้มัน
ดำแล้ว
ได้ไหม พอนะ พอไหม ช่วยใช้ด้วยไหม เจ็ดแผ่นนี่พอไหม
พอครับ
พอนะเพราะฉะนั้นขณะที่เราเขียนเนี่ยให้สมองมันสั่งไปด้วยคิดพอไหมพอวะ ใช่ไหมขณะระบายเราระบายแล้วนะเนี่ย ระบายแล้วเนี่ยพอไม่พอวะพอนะฮะเจ็ดแผ่น
เอาจานนี้ไปไงรูปอ่ะ
เนี่ย เอาไป
ตรงที่มันดับจอมันดับ
ที่มันดับ
เดี๋ยวก็เปิดไม่เป็นไรเปิดกันเปิดก็กดเปิดที่ ไปแล้ว
ตรงนี้ครับ
เออเอ้ยเล่าเล่านี่สิเออ
สอน
มาแล้วนะนี่นะ ผมจะเริ่มนมก่อน หนึ่งที สอง หนึ่ง เจ็ด ลูกที่สองเฮ้ยแทนที่ไหนวะ ผมยาวไปว่ะ ลูกที่สองกระดาษมาเฮ้ยไปวางไว้ กระดาษตั้งตั้งตามันได้นะเว้ย
ด้านด้าน
ตามันได้ไหน
ใช่
ตา ที่สองนะเฮ้ยแผ่นรูปเมื่อกี้นะ เออ ก็นมอีกเหรอ
เออ
ผม มีมานี้ เล็กๆพอแน่นะมึง เจ็ด ต่อไป รูปต่อไปเฮ้ยอย่าให้เยี่ยมเยี่ยมนะมึงสอง เฮ้ยพอแน่นะเว้ยพวกเรา
ด้านนี้
ตาตาขึ้นเออ ต่อไปอุ๊บ เช็ด ทิชชู่เช็ด ทิชชู่เช็ดอุ๊บ นมอีกอะ เฮ้ย จะไม่พอนะมึง เฮ้ยตัวนี้ไหนวะ สามใช่ไหม สี่
ปากกาไหนเนี่ย ชอบ
เฮ้ยเอาไปหาใครให้เข้ามาปะ เฮ้ยไม่ได้นะมึง พูดต้องซุ่มนี่ เออโถย เนี่ยไม่ควรไม่ ศิลปินแห่งชาติเขาต้องปกปิดไว้ หนึ่ง สอง อันนี้ไม่ได้เริ่มที่นมนะมึงสาม สี่อีกที ไปเลยเดี๋ยว
ผม
นี่ไงวะนี่ผมเหรอช่วยเตือนด้วยนะขาดนะผม ใครว่าไม่เป็นผู้หญิงอย่าไปพูดกับมัน สี่แล้วใช่ไหมดีไหมสมยศ ใช่ไหมใช่ โอ้โหเราต้องซุ่มนะเนี่ย
สีพอป่ะครับอาจารย์
เออเว้ยพอเว้ยนี่อะไรละ สี่อะไรลูกเที่ยวไปใช่ไหม
สี่แล้วครับ
เอาไอ้นี่เว้ยเออเว้ยพอ ผมก่อน นม เฮ้ย อีกทีวะ เฮ้ยน่าพอนะมึง อีกนิดวะ พอ เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย วางอย่าไปเหยียบมันนะมึง เฮ้ยเร็วเร็ว เท่าไหร่แล้ววะ
หกครับ
เฮ้ย
หกแล้วครับ
นี่แผ่นหกอะ
หกครับ
แผ่นหกนะพอนะเว้ย
ครับเติมน้ำไหมครับอาจารย์
เฮ้ยเดี๋ยวเติมไม่ได้เติมก็สีเปลี่ยนเลยวะ เอารูปไหน
อันนี้ครับ
รูปนี้เหรอ
เมื่อกี้นี่ครับ
แล้วใช่เอาเลยเอาเอา
เมื่อกี้นี้รูปนี้ครับ
รูปนี้เหรอ
คล้ายกันนะ
นี่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาอะไร
ต้องไปอีก
รูปนี้เออรูปนี้นะ
นี่รูปนี้
เฮ้ย นม เออ ผม สวยด้วยกูอะกูนึกแล้วเลย สมยศใช้ได้นะ หืมไป
ผมผมผมอีกหน่อย
ผมหน่อยผมหน่อย โอเค อะไรหมดสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็บอกสมยศมาทำอะไร บอกไม่ได้เว้ย เดี๋ยว
เรียบร้อย
มันโวยเฮ้ย
โอ้นี่ครับ
ใส่ผิดหรือเปล่า
อีกด้านหนึ่งครับ
เฮ้ยต้องอ่านออกเว้ย
ครับ
ดีไซเนอร์บอกนี่ต้องช่างนี่เว้ยเออเว้ย แล้วเดี๋ยวเราไปวางแล้วลองเลือกนะจะอันไหนนะ ธรรมดาเราจะต้องเริ่มนมก่อนนะ นม โอ้โหผู้การนี่เยี่ยมมากเว้ย ดำเท่าไหร่วะขอซื้อได้ไหมวะ ไม่มีใครห้ามมาพอเลย พอยังวะ
ผม
เออพอไป
ผมผมครับอาจารย์นี่แขนแขนครับ
เออผม เฮ้ยผมนี่ผมไม่ใช่ผมบอกให้หยุด ไปไว้พอเจ็บโอ้โชคดี
มีแต่เอาอีกเอาอีก
เฮ้ยพอแล้วไม่ใช่ของกูไอ้อะไรแห้งพอไหม
โอ้ย
เซ็นเซ็นเซ็นชื่อ
ดีไหม ไม่ต้องเซ็น
ฮะ
แค่นี้ก็
เออแค่นี้ไม่ต้องเซ็น
เท่าเท่ากับเส้นแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเซ็น
เท่ากับเส้นแล้ว
ถ้าเซ็นชื่อเขาหาว่าไง
อืม
ไปเลย ไปไปเตรียมตัวเดี๋ยวไปกินข้าวกัน เดี๋ยวไอ้นี่หิ้วไปเลย
ตายแล้ว
ไปกินแล้ว
เดี๋ยวผมต้อง